นาดีคุรุราษฎร์บำรุง รุ่งเรืองฟูเฟื่องวิชาการ คุณธรรมปลูกฝังยึดมั่น เราสร้างสรรค์แต่สิ่งที่ดี การเรียนการสอนถึงขั้น ร่ำลือกันชื่อเสียง
การนำเสนอผลการปฏิบัติงานที่เกิดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางโสภาชนะบุญ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาดีคุรุราษฎร์บำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตหนึ่ง รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มิติที่หนึ่ง ด้านการพัฒนาองค์กร หนึ่งจุดหนึ่ง พัฒนาองค์กรด้านภูมิทัศน์ พัฒนาภูมิทัศน์ภายในและภายนอกบริเวณโรงเรียน โดยภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนได้ตัดแต่งกิ่งไม้ให้มีความสวยงาม ปรับปรุงห้องน้ำชั้นเรียนอนุบาลให้มีความสวยงามสะอาดน่าใช้ ทำความสะอาดบริเวณใต้บันไดอาคารเรียนให้สะอาด จัดเขตรับผิดชอบทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน เป็นรายห้องเรียน โดยมีครูประจำชั้นคอยกำกับดูแล มีครูทำหน้าที่ตรวจเขตรับผิดชอบและให้คะแนนแต่ละเขต นอกจากพัฒนาภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนแล้ว ภายนอกโรงเรียนได้แก่บริเวณรั้วด้านนอกโรงเรียน กำหนดให้เป็นเขตรับผิดชอบของนักเรียน และมีนักการภารโรง คอยดูแลทำความสะอาด ตัดแต่งต้นไม้ หน้าโรงเรียนและรดน้ำต้นไม้ให้ชุ่มชื่นอยู่เสมอ หนึ่งจุดสอง การพัฒนาองค์กรด้านแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนได้แก่ ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องเรียนดนตรี ห้องเรียนภาษาอังกฤษ ห้องเรียนภาษาจีน และแหล่งเรียนรู้ใกล้โรงเรียนได้แก่วัดโพชัย โรงเรียนได้พัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้เหมาะแก่การเรียนการสอน เช่น ห้องคอมพิวเตอร์ ได้จัดหาคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่เพื่อคุณภาพการสอนและการใช้งาน ห้องเรียนดนตรีได้จัดหาเครื่องดนตรีทั้งดนตรีสากล ดนตรีพื้นบ้าน เพื่อส่งเสริมความสามารถพิเศษของนักเรียน และเพื่อตอบสนองความสนใจที่แตกต่างกันของนักเรียน มิติที่สอง ด้านการพัฒนาผู้เรียน สองจุดหนึ่ง การพัฒนาผู้เรียนให้มีจิตใจดี โรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนานักเรียน โดยมีกิจกรรมที่ส่งเสริม หล่อหลอมจรรโลงใจนักเรียน เช่น กิจกรรมท่องพุทธวจนะหน้าเสาธงทุกวัน เป็นกิจวัตรประจำวัน กิจกรรมสวดมนต์ทุกวันศุกร์ กิจกรรมนำนักเรียนไปวัดในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมไหว้ทักทายครูยามเช้า กิจกรรมไหว้ลาครูกลับบ้านเมื่อเลิกเรียน กิจกรรมเก็บสิ่งของหรือเก็บเงินได้ส่งคืนเจ้าของ กิจกรรมยกย่องนักเรียนจิตอาสา โดยมอบเกียรติบัตรนักเรียนจิตอาสาในวันปัจฉิมนิเทศทุกปีการศึกษา สองจุดสอง การพัฒนานักเรียนให้มีปัญญาดี โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้กระบวนการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning ส่งเสริมความรู้ความสามารถพิเศษ และความถนัดของนักเรียนที่หลากหลาย จัดหาเวทีแสดงความรู้ความสามารถให้นักเรียน โดยมีโครงการและกิจกรรมที่ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง โครงการยกผลสัมฤทธิ์ โอ เน็ต เอ็น ที และ อาร์ ที สอง โครงการส่งน้องเข้าเรียนม หนึ่ง สาม กิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์ประถมและปฐมวัย สี่ กิจกรรมชุมนุมที่หลากหลาย เช่น ชุมนุมดนตรี ชุมนุมนาฏศิลป์ ชุมนุมคณิตศาสตร์ และชุมนุมกีฬา ห้า ส่งเสริมการเรียนภาษาจีนเป็นภาษาที่สาม และเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของโรงเรียน นักเรียนเรียนภาษาจีนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดให้เรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล
我叫พีรวิทย์คุณออน 我是四年级的小学生。
ถึงประถมศึกษาปีที่หก หก ส่งเสริมการเรียนวิทยาศาสตร์
我在บ้านนาดีคุรุราษฎร์บำรุง 学校
โดยมีห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่
我们的校长是โสภาชนะบุญ
และขยายไปชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านนาดีคุรุราษฎร์บำรุง
เจ็ด ส่งเสริมนักเรียนสอบวัดความรู้
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
แปด
ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง
การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่เจ็ดสิบเอ็ด
ขอนำเสนอกิจกรรม
ชนะเลิศ สิบกิจกรรม
ส่งน้องเข้าเรียนชั้นมหนึ่งด้วยกระบวนการโอเน็ต
รวมเหรียญทองทั้งหมดสามสิบห้า เหรียญ
โอเน็ต
สองจุดสาม การพัฒนานักเรียนให้มีสุขภาพดี สุขภาพเป็นส่วนหนึ่งของคุณภาพชีวิต หากมีสุขภาพดีคุณภาพชีวิต และคุณภาพการเรียนจะดีด้วย โรงเรียนได้ส่งเสริมด้านสุขภาพอนามัยของนักเรียนที่หลากหลาย เช่น หนึ่ง การให้ความรู้ในชั่วโมงเรียน สอง การอบรมหน้าเสาธงและในชั่วโมงโฮมรูม สาม จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ เช่น กิจกรรมกีฬาสี กีฬาศูนย์ สี่ การจัดอาหารกลางวันที่มีคุณค่าทางโภชนาการให้กับนักเรียน ห้า การจัดข้าวต้มในตอนเช้าสำหรับนักเรียนที่เดินทางจากหมู่บ้านไกล หรือหมู่บ้านใกล้ที่ไม่ได้ทานข้าวเช้า หก จัดสภาพภูมิทัศน์และห้องเรียนให้สะอาดน่าอยู่น่าเรียน ซึ่งมีผลต่อสุขภาพจิตที่ดีของนักเรียน มิติที่ สาม การพัฒนาครูและบุคลากร ครูและบุคลากรเป็นผู้มีความสำคัญในการจัดการเรียนการสอนตลอดจนงานและภารกิจทุกอย่างของโรงเรียน หากครูและบุคลากรเป็นคนดี มีความรู้ความสามารถ ย่อมส่งผลให้นักเรียนเป็นคนดี มีความรู้ความสามารถ กิจกรรมระหว่างโรงเรียนย่อมมีคุณภาพ โรงเรียนพัฒนาครูและบุคลากรเช่น หนึ่ง การอบรมทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ สอง กิจกรรม พี แอล ซี สายชั้นและกลุ่มงานที่รับผิดชอบ สาม การนิเทศงาน นิเทศการสอน สี่ การส่งงานประจำเดือนภายในวันที่ ห้า ของทุกเดือน เพื่อตรวจสอบคุณภาพงานที่รับผิดชอบ และตรวจแผนการจัดการเรียนรู้ก่อนและหลังสอน มิติที่ สี่ การพัฒนางาน กรอบภาระงานโครงสร้างการบริหารงานโรงเรียนบ้านนาดีคุรุราษฎร์บำรุงประกอบด้วย งานวิชาการ งานงบประมาณ งานการเงินและพัสดุ งานบริหารงานทั่วไป โรงเรียนได้พัฒนางานทั้ง สี่ งานดังนี้ หนึ่ง การบริหารงานวิชาการได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทุกชั้นเรียนโดยการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนการสอน หนึ่งจุดสอง การยกผลสัมฤทธิ์ โอเน็ต เอ็น ที และ อาร์ ที หนึ่งจุดสาม กิจกรรมส่งน้องเข้าเรียนม หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สอบเข้าเรียนห้องพิเศษได้ร้อยละ สามสิบจุดสองแปด และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนสอบเข้าเรียนได้ร้อยละ สี่สิบสามจุดหกสี่ เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบห้าจุดสามสี่ หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมความสามารถพิเศษ ความสนใจและความถนัดของนักเรียนได้แก่ กิจกรรมดนตรี กีฬา นาฏศิลป์ ชุมนุม และการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน หนึ่งจุดห้า การจัดหาจัดซ่อมสื่อการเรียนการสอน สอง การบริหารการเงินและพัสดุได้ดำเนินการดังนี้ สองจุดหนึ่ง จัดทำเอกสารการเงินให้ถูกต้องเป็นปัจจุบัน สองจุดสอง สำรวจพัสดุเพื่อซ่อมบำรุงและจัดซื้อตามความจำเป็นความต้องการของการใช้งาน สาม การบริหารงานบุคลากรได้ดำเนินการดังนี้ สามจุดหนึ่ง การอบรมออนไซต์และออนไลน์ สามจุดสอง การนิเทศกำกับติดตามการเรียนการสอนและการดำเนินงานต่างๆ สามจุดสาม การ พี แอล ซี ในสายชั้นและกลุ่มงาน สี่จุดสี่ การบริหารงานทั่วไป งานที่ดำเนินการดังนี้ สี่จุดหนึ่ง ปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสถานที่ สี่จุดสอง คืนที่ราชพัสดุ สี่จุดสาม ตัดแต่งต้นไม้เพื่อความปลอดภัยสวยงาม สี่จุดสี่ ดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษา สี่จุดห้า ดำเนินงานเครือข่ายการศึกษาได้แก่ ร่วมประชุมประจำเดือนของหมู่บ้านในเขตบริการ การร่วมงานประจำปีของดีศรีบุญเรือง การร่วมวางแผนการศึกษากับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ถิ่นไทย ต่างหลั่งไหลวางใจนาดี